สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ พบกันอีกแล้วฮะกับอออั๋นครับ วันนี้ก็มีรายการแบ่งปันเช่นเคยครับ รายการแบ่งปันนะฮะ อยากให้ทุกท่านนะครับ จับตาไว้ให้ดีฮะว่าจะมีเหรียญอะไรนะครับ อ่านะครับ แล้วก็ก็จะมีพัสดุจากทางบ้านครับผม นี่ครับ นี่เดี๋ยวผมมาแกะครับผม แกะนะฮะ ชมไปพร้อมๆกันนะครับ แล้วก็จะโทรหาพี่เขาด้วย ว่าพี่เขาอยู่หรือเปล่า โอเคหรือเปล่านะครับ ก็ส่งมาเลยครับ ผมรับเช่าครับผม ราคาตรงกัน เราก็มีสิทธิ์ที่จะได้เช่านะครับ อ่านะฮะถ้าแท้ก็รับเงินนะครับ อ่าโอ้มีช่องรับด้วย โว้นี่ครับผมโหผมนึกว่าระเบิด อ่ะเอาเก็บครับ แท้แท้แท้นะครับ แท้นะครับ แท้สวยนะครับ เราก็ตกลงกับราคา ราคากับพี่เขาไว้แล้วนะครับ เบอร์โทรเพจด้วยนะครับ ที่ขึ้นไว้เฮ้ย เฮ้ย กระไหลทองยาเขียว พี่แพ็คมาอย่างดีแต่พี่ไม่เอารองจมูกเลย นี่ นี่พี่ต้องเอารองจมูกด้วยครับเนี่ย เอาพวกเอาพวกบับเบิ้ลเนี่ยลองครับผม ลองฮะ เพราะว่าจมูก เดี๋ยวจะโดนหน้ากล่องนะครับ โดนฝากล่อง นี่ เป็นอะไรหรือเปล่าจมูก โอ้ยยังไม่เป็นครับ ยังดีครับ ยังดีเลย อันนี้จะเลขอะไรเนี่ย เก้าสองศูนย์ สี่สองศูนย์ ใช่ไหม สี่สองศูนย์นะครับ โอ้โหแต่เหรียญสภาพใหม่มาก สวยมากเนี่ย นี่ครับดูครับ โค้ดนะครับ โค้ดชนะโจร นี่ โอ้โห สุดยอด ยาไม่มีลอกไม่มีร่อนเลยครับ พร้อมกล่อง พร้อมกล่อง อยู่ในกล่อง อ๋อ นี่ นี่ พร้อมกล่องนะครับ เดี๋ยวเราจะโทรหาคุณพี่นะครับ มีเบอร์หรือเปล่า โอ้ยอยู่ในเอกสารลับเนี่ย ชึบชึบ ปิดไว้ก่อน มีเบอร์โทรนะครับ เลขที่บัญชีนะฮะ อะไรเนี่ย สักครู่นะครับ ชึบ ถูกไหม ถูกแล้วแหละ โอเค รับหรือเปล่า อ๋อ
ครับ
โหลครับพี่พาถึงแล้วครับ
อ๋อเรียบร้อยแล้วพี่เนาะเช็คแล้วเนาะ
โอเคครับพี่
สวยสวยอยู่เนาะพี่เนาะ
สวยสวยสวย
เออผมผมว่า work นะเพราะว่ามันได้มาไม่ไม่ไม่เคยแกะออกจากถุงอะไรเลยอยู่สภาพอะไรสภาพนั้นเลย
อืมสวยสวยสภาพสวยอยู่พี่พี่ได้มานานหรือยังเนี่ย
ตั้งแต่ปีนั้นเลยครับ
ปีห้าหกเลยใช่ไหม
ใช่ใช่เพราะว่าน่าจะจองนะพี่พี่รุ่นพี่คนหนึ่งเขาเขาจองไว้แล้วเขาก็มาถามมาพวกในนั้นอ่ะทีนี้ผมไปไม่ทันเขา
อืม
อันนี้เพื่อนมันก็เลยเอาแล้วผมก็เลยเออสั่งสั่งสั่งไว้ด้วยวันนี้ตอนเขาเลือกผ้าก็คือเราไปไม่ทัน
ครับ
ทีแรกเราเออได้สีแดงเพราะว่าผมเป็นคนถูกโฉลกกับสีแดง
อ๋อ
เขาเลยเหลือสีเขียวไว้ให้องค์นึง
<laughs> สีเขียว
รวยไปเลยโอ้โห
ก็ดีก็ยังดีที่ได้สีเขียวโอ้
ครับครับก็ยังดี
โชคดีมากเลยพี่หูได้ตั้งแต่ปีหกสภาพใหม่
ใช่ครับปีนั้นเลยแบบไม่แกะเลย
สภาพ
นี่นี่ผมยังนึกเสียดายไอ้พวกเพื่อนมันเอาไปนะโอ้อยากกลับไปขอซื้อต่อมันอ่ะเห็นราคา
<gasps> ใช่ครับเนี่ยโอ้โหกล่องยังใหม่อยู่เลย
แต่เหตุผลว่าไอ้พวกนี้มันชอบขาย ขายแบบให้ให้โรงงานนะครับให้บริษัทอะทำงานด้วยกันอะนั่นแหละ
อ๋อพวกอยู่
แล้วขายถูกๆอะ
ครับผม ที่ทำงานด้วยกัน
จริงๆผมโคตรเสียดายอะ
อืมโอ้ยพี่มีเหรียญเหรียญเดียวเดียวเหรือพี่
ใช่ครับหลวงพ่อรวยน่าจะเหลือเดือนนี้เดือนเดียว
อืม
แล้วอีกรุ่นหนึ่งอ่ะเหมือนมันเหมือนเหรียญส่งน้ำอะครับแต่ข้างหลังมัน มันมีโค้ดตัวเลขกับเอ่อโค้ดยันแล้วเขียนว่าแค่คำว่ารวยผมก็เลยว่าเอ้ยมันออกวัดหลวงพ่อเหรอมันน่าจะใช่นะมันต้องมีโค้ดกรรมการด้วยไม่ใช่หรือเปล่า
อ่าพี่ลองส่งมาให้ผมดูดีกว่า เออ
เขาเอาไปแล้วพี่
อ๋อเอาไปแล้ว
นั่นแหละแต่เป็นเนื้อเงินลงยาสวยมากเลยนะแต่แต่ผมมาดูข้างหลังทำไมโค้ดข้างหลังมัน
อ๋ อ แปลกๆไหม
มัน มันมีคนมาบอกว่ามันเป็นภาพกีนะครับเขาบอกอย่างนี้
อืม
อ๋อเหรอ
โอเคพี่
แต่ไม่ไม่แน่ใจ
ครับ โอ้พี่ก็ สุดยอดแล้วได้สีเขียวก็ดีแล้วราคาก็สองหมื่นบวกบวกๆเลยนะเนี่ย
โอเคพี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมหาให้เรื่อยๆพี่
โอเคพี่เดี๋ยวผมโอนโอนแล้วผมเดี๋ยวแจ้งสลิปไปในไลน์นะพี่
ครับส่งส่งทิ้งไว้เลยก็ได้ครับตอนนี้เน็ตไม่มีเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็ไปเปิดดูทีหลังได้ไม่เป็นไรครับขอบคุณครับ
โอ โอเคครับขอบคุณครับ
โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงมีอะไรเดี๋ยวเราส่งไปหาในไลน์เรื่อยๆครับผม
โอเคครับสวัสดีครับ
ครับแต่สายตรงเลยเนาะพี่เนาะหลวงพ่อรวยอย่างเดียวเนาะ
ใช่ครับ
ครับผมครับสวัสดีครับขอบคุณครับผม
โอเค ครับสวัสดีครับ นี่ครับผมเรียบร้อยฮะเตรียมรับเงินครับผม ชนะจนปีห้าหกนะครับเนี่ย นี่นะครับโอ้โหเหรียญยังใหม่อยู่เลยดูดิ ขนาดกล่องยังใหม่อ่ะกล่องอ่ะ โอ้ยสุดยอดเลยรักษาผิวซีลไว้อย่างดีนะครับ อ่าแบ่งนะครับเหรียญนี้แบ่งนะครับ ดูครับดีนะฮะจมูกไม่เป็นอะไรครับ นี่ สวยอยู่ครับ แล้วก็นะฮะมีแบ่งด้วยนะครับ อ่าอันนี้จะเป็นชนะจนหกห้ามีแต่รวยอัปปาก้าครับ อัปปาก้าสวยมากหายากสร้างน้อยต่างหากครับ นี่ อันนี้จะสร้างน้อยครับสร้างน้อยกว่าทองแดงอีกครับ มีมาสองเหรียญนะครับสองเหรียญนะฮะ ดูครับนี่ครับหกห้ามีแต่รวยนะฮะ เป็นอัปปาก้าครับ นี่ อัปปาก้าสวยมากอัปปาก้าเนี่ยผมผมทำไมผมชอบอัปปาก้า เนี่ย สวยจริงดูดิ เนี่ย เลือกเลยครับเอาห้าหกหรือหกห้าครับ นี่ สวยๆครับ อันนี้ก็พันกว่าบาทครับเนี่ย แพงกว่าทองแดงอยู่แล้วครับเนี่ยแพงกว่าทองแดงครับปีหกห้าเนี่ยแพงกว่าทองแดงครับส่วนนี้ปีห้าหกนะครับอันนี้ก็สองหมื่นอัพอยู่แล้วฮะผมก็เช่ามาเมื่อกี้กับพี่คนนั้นอะ ก็สองหมื่นอัพนะครับใครบอกว่าถูกกว่านี้ก็ลองหานะครับมาให้ผมเลย ถ้าต่ำกว่าสองหมื่นเนี่ย นะครับ โอเคฮะ ชนะจน หกห้ามีแต่รวยนะครับนี่อันนี้โค้ดเลขอะไรเนี่ย หนึ่งหนึ่งหกสี่นะครับแคปไปเลยท่านใดอยากได้เหรียญนี้หนึ่งหนึ่งหกสี่นะครับ สวยครับผม หรือแบบเลี่ยมนะครับแบบเลี่ยมปากกาแบบเลี่ยมสองสองเจ็ดแปดแคปไปเลยครับพร้อมขึ้นคอฮะเลี่ยมด้วยครับ หรือนี่ครับ นี่ ห้าหกนะครับห้าหกกระไดทองยาเขียวสร้างน้อยมากๆครับ สร้าง หนึ่งพัน เหรียญเท่านั้นครับสร้างน้อยกว่า เงินยาแดงอีกนะครับ แล้วก็สร้างน้อยกว่า ทองแดงอยู่แล้วครับนี่ก็น้ำเงิน เขียวแดงสีละ หนึ่งพัน เหรียญโอเคครับอยากได้เหรียญนี้ก็แคปเลยครับ โอเคฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตามสวัสดีครับ